ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกครับผม ครับ วันนี้ก็หลังจากที่ไปหาหมอนะครับ รอผลตรวจนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังผลตรวจยังไม่มานะครับ ก็แวะเติมพลังกันนะครับ นี่ครับ มาดูนะครับ โอ้ หมูแบนทำอะไรครับ อ้าว หมูแบนสวัสดีครับ แม่แม่ FC ยังนี่
สวัสดีครับ
โอ้โห ไหน ทำยังไงอยู่ สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ ฮอดบ่เบิ่งกล้องพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อ
มึงครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มานี่
ครับ ตอนนี้กำลังแวะเติมพลังกันนะครับ เอามาดูวิวนะครับ สวยๆ รอบๆ นะครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้โห อางามีเป็ดลอยน้ำด้วยเลยไง วิวสวยมากครับ นี่ครับ เออ อยากไปทำที่บ้านเหมือนกันจริงๆ เลย แต่คงจะขาดคะแนนนะเนาะ ขาดทุน ตอนนี้ครับก็มี โอ้โห ดูแล้ว บรรยากาศดีมากครับผม ท่านใดที่แวะไปแวะมาผ่านไปผ่านมานะครับ แถวแถวบ้าน บ้านนี่ยังนั่งบ้างนี่
กระนวน บ้านทุ่งใหญ่
ครับ บ้านทุ่งใหญ่นี่ครับ อำเภอกระนวนนี่ครับ พอดีขากลับก็เลยแวะนะครับ แล้วก็สถานที่นี้สงบเงียบมากนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ พิซซ่า พิซซ่าอะไรนะ ร้าน คานาอันครับผม คานาอัน พิซซ่าเตาฟืนครับผม คานาอันนะครับ โอ้โห น่าอยู่ น่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ บรรยากาศดีดี ดูสิหมูแบน โอ้โห กินไม่หยุดปากเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ครับ หมูแบนของเรา
กินบัวลอยเนาะ
เออ ดูสิครับ แต่ปลานี่ โอ้โห ปลาเยอะมากครับ
โอ้ย อิ่มไหมล่ะลูก พิซซ่า เอาหน้าใหม่ไหม ไม่อร่อยเลย ดูแล้วนะ
ถ้าแบบนี้หน้า
หน้าเด็ก
ก็เหมือนของชุมพลที่เขาทำไว้อะเนาะ คล้ายๆ กันเนาะ แต่ของเขาก็ยังไม่มีซุ้มนะครับ ยังไม่มีซุ้ม เขาก็ทำ อันนั้นเป็นเขาเรียกอะไรนะ อะไรน้ำ เออ เขาจะเปิดสวนน้ำนะครับ แต่ไม่เสร็จสักที เจอโควิดก็อยู่เลยครับ สุดยอดจริงครับ สุดยอดมาก ดูแล้วโอ้อยู่แล้วมีความสุขนะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาชมบรรยากาศนะครับ กลางทุ่งนานะครับ นี่อยู่กลางทุ่งนานะครับ อยู่นำท่งนำท่าพี่น้องบ่ได้อยู่ในเมือง บรรยากาศดีดีพุ่นนะครับ หม่องถ่ายรูปเป็นรูปหัวใจพุ่น อยู่พูนครับ อยู่นี่ปลากะหลาย มีแต่ปลาตะเพียน สุดยอดเลยครับผม สุดยอดอีหลี ไปชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศ นี่ครับ คานาอัน ถ้าเป็นภาษาเขมรก็ว่า เจ็บแสร เจ็บแสรอัน <laughs> คานาอันครับผม ใบจากนะครับ
ใบจาก หลังคาใบจาก
บรรยากาศดูสวยมาก สวยจริงๆ ครับผม สุดยอด สุดยอด มันก็มีเหล็กออกมาเป็นตะข่ายออกมานั่งเล่นได้ ครับผม
บัวลอยสองถ้วย
อันนี้ก็เอานำคือกันแต่บ่หวาน
บัวไม่หวานได้ไหม มีน้ำตาลน้อยไหม มีแบบ มีแต่น้ำตาล มีสูตรไปเลย มันจะใส่ไปล้างก็ได้ เอามาสามถ้วย สามถ้วยนะคะ สามถ้วย
นี่ครับ ให้อาแบนมันอมก่อนก็ได้ อมน้ำตาลมันออก เดี๋ยวปู่จังสิกินนำก่อน <laughs> แต่ว่าซุมื้อก็บ่เป็นหยัง เอาได้นั่งกิน
กินหน่อยๆ ก็ได้อยู่
ทุเรียนทุเรื่องหยังก็กินหมดได้ซุมื้อ แต่ว่าน้ำตาลบ่ขึ้นดอก
อย่าไปกินซ้ำซุมื้อซุมื้อ กินมื้อนี้อีกจักห้ามื้อจักหน่อยหนึ่งเดียว
ก็บ่ได้กินซ้ำกันดอก พอดีเพิ่นเอามาติดกันสามมื้อ กินติดมื้อกันสามมื้อนั่นล่ะ นี่ครับ สุดยอดมากครับ ถ้าอยู่แถวๆ บ้านเราจะพามาดูอยู่ แต่ก็อยู่ไกลอยู่นะครับ จากนี้กลับบ้านก็ประมาณ 100 กว่าโล เกือบ 200 เกือบ 200 โลครับผม ห่างกันเยอะอยู่ครับ
ขนาดเป็นแห่งได้นี่
เป็นบรรยากาศ กลางทุ่งนาโอ้โหดูแล้วสุดยอดจริงๆนะครับ เปิดร้านกาแฟถ้าอยู่แถวบ้านตากลางนี่เปิดร้านกาแฟร้านใดนี่
เมื่อเฮ็ดจังซี่ก็ได้เฮ็ดให้คนมาเที่ยวซื่อๆแหมตา
โอ้โห สุดยอด
เปิดร้านกาแฟเฮ็ดให้คนมาเที่ยวให้เด็กน้อยมานั่งเล่นไวไฟกินอาหารของคนไทย ค่ะนะ
หมูแบนมานั่งเลือขาดตะข่ายขาดด้
โอ้ยเผ็ดมาก
กินอะไรเผ็ด
ซูซ่า
ตะไคร้ขาด
ฮะ
น้ำหนักสองคนย่านตะไคร้ขาด
ตะข่ายขาดนะเนี่ย
นึกภาพออกว่าตะไคร้
เฮ้ยอย่าไม่ใช่มันจะหลุลงระเบิดนั่น ตรงนั้นมันเหลืออยู่แค่ชั้นเดียว
แสบใส่เขาเนาะ
นี่ครับชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศสดๆบรรยากาศที่สวยงามนะครับเย็นสบาย
เป็ด
อากาศดี
เอาไปสั่งเขาดิ ไปสั่งเขามาคนเดียวเอายกมาก่อนไป
แต่ยายจะกินยังเอาเข่าก่อน
สั่งเขาไว้ลูก
เอาแต่กลับไปซื้อมากินข้าวตายตัว
ขายของดี
สุดยอดจริงๆครับ แบบเรียบง่าย
เขามาจากโดน
เรียบง่ายนะครับ
เขาไม่ว่ามันสั่งแล้ว
โอ้ยเผ็ด
หมูแบนภาคหน่อยสิ โอ้ดูหมูแบนครับอิ่มแล้วทำไงดูสิครับ หมูแบนอิ่มแล้วนะครับหงายท้องขึ้นฟ้าครับ ดูหมูแบนอิ่มแล้วหงายท้องขึ้นฟ้าครับ <laughs> หงายท้องขึ้นฟ้าแล้วครับ
เขามาจากโถนี่ละ
ผมก็จะมาติด ไหม
เขาโถ จ้ะ
สุดยอดสุดยอดครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงกลับแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้พ่อพลายยังไม่มีใครไปทำความสะอาดให้เลยน่าจะไปถึงเย็นพอดีละมั่งวันนี้
ยำเปียกบักนาว
ครับผม
เออยำเปียกบักนาว
โอ้โห ดูทีมงานนี้ ท่องคาถาไม่ได้หยุดปากเลยนะครับ ทีมงานทางนี้ท่องคาถาไม่ได้หยุดปากเลยครับท่องไปแล้วเป่าไปด้วยครับ
มะนาวนี่ยังไม่ได้บีบน้ำออกสักหน่อยก็มันยังไม่โดนสากเลยนี่ ตำแบบนี้ได้ไปตำที่ร้านหามบีบบักนาวได้
โอ้โหหมูแบน ท้องตึงหนังตาพอหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนแล้วครับเห็นไหมครับนี่ ผ่านไปผ่านมาแถบๆนี้ก็แวะนะครับมา ชมบรรยากาศแล้วก็รับประทานอาหารแซ่บๆได้เลยนะครับนี่ อาหารอร่อยครับ
เอาอันนั้นมาสิ
แล้วก็เซลฟี่ได้นะครับนูนรูปหัวใจอยู่นู่นนะครับ
เราไม่ได้ทำนะมันเรียกว่าอะไรนะ โฟโฟอะไรเย็นอะไรอ่ะ
สุดยอดจริงๆครับผม
มิซู
อย่าเพิ่งมิงซัวไว้ตอนจบ
แล้วก็มี
ยังไงปู่ก็ไม่ได้ไปบ้าน
อาหารอร่อยฮะ
มันค่ำแล้ว
ไปไม่ไปยังไง
เก็บตอนมืดเลยนะ
เอ๊ะกลัวอะไรเนาะ นี่ครับผม
ป้า ดแน่นอนขนาดเลยบางหน้าเพียงนี้
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปชมนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ เข้ามาติดตาม
ในช่อง
แล้วก็
หอยหน้าอยู่
ช่องทีมงานหนุ่ม
กด
ให้บ้านขายกิโลละ
เสก
ติดตามนะครับ ในช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกด้วยนะครับผม
ที่ถาด80 บาท
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทาง
ลงมาเนี่ย ลงมาแรง 100 ซื้อเห็ด
จะไปแห่งหนตำบลใดแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับหน่อยเร็ว
เป็นอยู่อะ
เร็วเร็วขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับผมสวัสดีครับ
เออ